สวัสดีค่ะ อ่า คลิปนี้นะคะ เรามาตอบคำถามกันนะคะ มีน้องท่านหนึ่งนะคะ inbox เข้ามาถามใน Facebook เนาะว่าเมื่อระบบเมื่อล็อกอินเข้าระบบแล้วอยากให้ชื่อผู้ใช้ขึ้นในหน้าฟอร์มด้วยต้องทำยังไงคะ อ่าก็หมายถึงน้องกำลังทำระบบล็อกอินอยู่ใช่ไหมคะ พอเราขึ้นเราใส่ล็อกอินเข้าไปปุ๊บ เราอยากให้ชื่อที่เราใส่ขึ้นมาด้วยเนี่ย ปรากฏชื่อขึ้นมาด้วยเนาะประมาณนั้น โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะ ตัวนี้เนาะก็ไปหยิบไอตัวที่เคยทำใน Access VBA บทที่เท่าไหร่อะบทที่สองมั้ง บทที่สองเนาะ เรื่องการเปิดปิดฟอร์มนะคะ ไอเปิดฟอร์มหนึ่ง ปิดฟอร์มสองเนาะ ทีนี้ก็ อ่า เดี๋ยวนะ ทีนี้ก็ไปเปลี่ยนหน้าจอมาเนาะหน้าจอของฟอร์มหนึ่งนะคะ เอาหน้าตาเหมือนประมาณว่าเขาใช้งานเนาะ แต่ปุ่มก็เหมือนเดิมนะคะ เปลี่ยนเป็นชื่อปุ่มนิดนึง เปลี่ยนแคปชั่นมันนะคะ อ่า การใช้งานเนาะ อันนี้ตอนแรกเราเปิดปิดฟอร์มใช่ไหมคะ พอนี้เรากด เราบอกว่าเปิด เปิดฟอร์มหนึ่ง ให้เปิดฟอร์มหนึ่ง อันนี้ตอนแรกมันบอกว่าเปิดฟอร์มสองก็คือให้ไปเปิดอีกฟอร์มหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ให้กลับมาเปิดฟอร์มหนึ่ง ถ้าตัวนี้คือปิด ปิดโปรแกรมไปนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาต่อกันยังไงอันนี้เราเราไม่ได้สอนตรงตัวโค้ดล็อกอินเนาะ ตัวโค้ดล็อกอินมันจะมีมีวิดีโอเก่าอยู่นะคะ อันนี้อันนี้เราไม่ไม่ได้เอามาตัวนั้นมาเนาะ เพราะว่ามันเปิดดูตอนนี้เปิดไม่ได้ละ ก็เลยเอาตัวนี้แทนแล้วกัน อ่ะ เอามาแค่ตอบโจทย์กันนะคะ ว่าตัวนี้เราก็เราตอบไปว่าเราต้องมีตัวแปรเนาะ เดี๋ยวเราไปทำตัวแปรเพื่อเก็บค่าข้อมูลตัวนี้ก่อนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาบอกกันก่อนตัวนี้เนาะ เราใช้ตัวนี้เราสร้างชื่อว่า txt user นะคะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะคะ ชื่อของมันคือ คลิกไปปุ๊บ อ่า ชื่อของมันคือ ตัวนี้เนาะ txt user นะคะ ตัวนี้นะคะนะโอเคนะ อ้าว โอเค user เนาะ แป๊บหนึ่งนะคะอืม ซูมทีไรกดผิดทุกทีนะคะ โอเค อ่า เราได้ตัวนี้แล้วเนาะ ตัวนี้แล้ว ทีนี้เราไปตัว เราไปสร้างตัวแปรที่เป็นแบบ public นะคะ เอาแบบง่ายๆ ก็ไปที่ หาก่อนนะ อ่า สร้างนะคะ สร้างโมดูลเนาะ โมดูล ทำไปด้วยกันนะคะเนาะเขียนยังไงอะ public p u b l i c ป่ะ l i c อ่ะเดี๋ยวลองคนก่อนเนาะถ้าไม่ใช่ก็เดี๋ยวมันจะเตือนนะคะเดี๋ยวมาพิมพ์ใหม่ เราจะบอกว่าอ่า p แล้วกันเนาะ p user นะคะ as string ก็การเขียนโปรแกรมของเราก็แบบสดๆนะคะเพราะว่าอ้าวโอเคเขียนถูกเนาะเราเขียนไปพร้อมกันเลยเนาะก็จะเจอผิดพลาดเจอเลยบ้างนะคะเพราะว่าโค้ดบางทีเราก็จำไม่แม่นเนาะถ้านานๆเรามาทำทีนะคะเราไม่ได้เขียนโปรแกรมทุกวันเนาะโอเค public เราตั้งชื่อ p user นะคะเป็นแบบ as string นะคะเอามาตั้งชื่ออันเดียวพอ save module หนึ่งนะคะหาตัวนี้เข้าไปตัวนี้พอพอเราตัวนี้ตัวนี้ชื่อที่ t user เนาะอ่ะพอเราจะเข้าระบบใช่ไหมคะเราเรามีเหตุการณ์ไว้อยู่แล้วเนาะเราจะเปิด open form สองนะคะแล้วก็ close อ่าอ่าเดี๋ยวอธิบายทิศนึงสำหรับคนที่ยังไม่อาจไม่ได้ดูตัวตัว อี พี สองมั้งเนาะเรื่องของเปิดปิดฟอร์มนะคะไอตัวนี้คือตัว Open Form สอง แล้ว Close เอ ซี Form หนึ่ง ก็หมายความว่าพอปิดเปิดฟอร์มสองปุ๊บพอกดตัวนี้เนาะเปิดเปิดฟอร์มสองนี้ฟอร์มหนึ่งก็คือตัวมันเองเนี่ยมันจะหายไปนะคะเป็นการอันนี้คือเปิดแล้วก็ปิดนะคะอ่ะทีนี้ก่อนจะเปิดเนี่ยเราจะเก็บตัวแปรไว้ก่อนเมื่อกี้เราตั้งชื่อว่า p user ใช่ไหมคะ p user ก็เท่ากับ txt user จุด value เมื่อกี้ที่เราตั้งเนาะอ่าเดี๋ยวลองไปใช้ดูก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวลองไปดูก่อนว่ามันเก็บข้อมูลได้ไหมก่อนนะ msgbox p user อ๋อเราลืมออกไลน์ออกไลน์ก่อนเนาะอ่ะออกยังอันนี้วิธี test ก็ test ได้หลายอย่างนะคะเดี๋ยวเรา test แบบ message box เนาะหรือว่าจะกดตัวนี้แล้วก็ test ดูก็ได้นะคะเอา test แบบ message box เนาะอ่ะมันน่าจะออกแล้วแหละเนาะช่างมันโอเคเดี๋ยวพอดีรีบนิดนึงอ่ามาฟอร์มหนึ่งแล้วนะคะออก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 โอเคฟอร์มหนึ่งเดี๋ยวเราใส่ศิริลักษณ์เข้าสู่ระบบอ่ามีชื่อออกมาศิริลักษณ์นะคะโอเคเสร็จก็เปิดฟอร์มนะเดี๋ยวอาจจะพูดเร็วนิดนึงนะคะ อ่ะอันนี้เราลบออกเนาะเราไม่เอา ทีนี้เราได้ตัวเก็บตัวแปรตัวนี้แล้วใช่ไหมคะ เราจะมาทำในส่วนของที่จะโชว์ก็คือฟอร์มสองที่เราโหลดขึ้นมาเนาะอ่า ก็ใส่ text box นะคะ text box มันตัวหนึ่ง เจอจึงจึง รูปแบบเอาตัวใหญ่หน่อยนะคะ ทั้งสองอันยี่สิบเนาะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อผู้ใช้งาน อ่ะ ก๊อปมาเลยดีกว่า ตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันคนละฟอร์มชื่อเดียวกันไม่มีปัญหาที่ สร้างสร้าง text box ขึ้นมาแล้วก็ตั้งชื่อตัวนี้นะคะ อันนี้พี่ตั้งชื่อว่า txt user เนาะ อ่า พองี้ปุ๊บ พอมันโหลด ทีนี้เราจะมาทำตรงเหตุการณ์โหลดของฟอร์มโหลดนะคะ ฟอร์มโหลดไปที่เหตุการณ์ แล้วก็เมื่อโหลดนะ ใช้อีเวนต์เมื่อโหลดนะคะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้เนาะ เมื่อโหลดนะ อ่า เมื่อโหลดตัวนี้นะคะ อ่า เมื่อโหลด ก็มาสร้างเหตุการณ์ สร้าง report สร้างเหตุการณ์อยู่ไหนล่ะ อ่า สร้างโค้ดนะคะ มาสร้างโค้ด ฟอร์มโหลด เราก็จะเก็บค่าตัวแปร txt user จุด value จุดหรือไม่จุดก็ได้นะคะ แต่ก็พิมพ์ไว้เนาะผมจะได้จำโค้ดได้ p user อ่า มาละ ลองดูนะคะ ชื่อที่เราใส่เข้ามาศิริลักษณ์ เข้าสู่ระบบ อ่า มาแล้ว ชื่อผู้ใช้งานศิริลักษณ์นี้นะคะ อ่า มันก็ดูไม่ค่อยดี เดี๋ยวปรับนิดนึง ปกติเราจะไม่ให้ตัวนี้มัน อะไรนะ ตัวนี้เอาเปลี่ยนใหม่แล้วไม่ใช้ text box นะคะ เพราะว่าชื่อเราจะไม่ให้คีย์เข้าไปเนาะ ก็จะป้องกันการคีย์เข้าไป ลบได้ไหมเนี่ย อืม ลบยากเหลือเกิน ใช้อันใหม่ก็ได้ เราไม่ง้อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อ user นะ สมมติว่าเราใช้ text box อันเดียวนะคะ text box อันเดียว อ่ะใส่สีให้เขาหน่อย ใส่จุดยี่สิบ ใส่สี อ๋อ ไม่เอา ไม่เอา เทสีเขียว เอาสี สีดำ อ่า ชื่อ user นะคะ เราก็มาตั้ง ตั้งชื่อเขาก่อน ชื่อ ชื่ออยู่ที่อื่นๆ ชื่อว่า อันนี้เป็น label นะคะ ก็ แอล บี แอล แอล บี แอล แอล บี แอล user อ่า ที่เราเขียนใหม่เนาะ form load เอา เดี๋ยวเดี๋ยวคลิกตรงนี้นะคะ เหตุการณ์ฟอร์ม เหตุการณ์เมื่อโหลดตัวนี้เนาะ อ่า แทนที่เราจะใช้ตัวนี้เราเปลี่ยนนะคะ เราเปลี่ยน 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 เมื่อกี้เราบอก แอล บี แอล เนาะ แอล บี แอล user ถ้า L อ้าว ผิดอีกแล้ว แอล บี แอล นะจ๊ะ L ไม่ใช่ O user dot ปุ๊บ ถ้าเป็นตัว text มันจะเป็น value นะคะ ถ้าเป็นตัวนี้จะเป็น caption อ่ะเราเลือก caption เนาะ อ่า สีลักษณ์มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่ดูสิ อันนี้ อ่าแต่ตัวเลขนะคะ เข้าสู่ระบบ เอ๋ อ๋อ <laughs> เอ แล้วก็อ๋อ อ่ะ พอเราแก้โค้ดบางทีเหมือน เหมือนเราวางบั๊กตัวเองเนาะ เหมือนเราวางบั๊กตัวเองอะ อ่ะ เพราะว่า p user เดี๋ยวเดี๋ยวเราวางบั๊กตัวเองจริงๆ เราดูกันนะ อันนี้เราบอก p user ใช่ปะ p user โอเค แสดงว่าข้อมูลมันเก็บไว้ อ่า ถ้ามันไม่มาเนาะ ถ้ามันไม่มาเราต้องออกก่อน อ่า เห็นปะคะ ถ้าสมมติว่าถ้ามันค้างอยู่ ถ้ามันค้างอยู่ มันก็ เออ มาแฮะ อ่ะ โอเค ก็แสดงว่าใช้ได้ละ อ่า คิดว่าคลิปนี้คงตอบคำถามน้องได้นะคะ แล้วถ้าใครยังไม่เคยทำในส่วนล็อกอินก็ลองไปดูในโค้ดในส่วนของล็อกอินได้เนาะ พพี่ยังไม่ได้ทำใหม่แล้วเดี๋ยวคราวหน้าอาจจะมาทำ ตัวนี้จะเป็นโค้ดที่เขียนนานแล้วนะคะ อันนี้ก็มาเสริม มาเสริมตัวนั้นเนาะ อ่า ไปละ ก็ก่อนจะไปเนาะ ฝากที่กดไลค์กดติดตามให้คลิป HR Developer ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำนะคะ ก็คลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ